เออวันนี้ต้นข้าวมาแสดงที่ชลบุรีนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่มาจะมาสามทุ่มครึ่ง นะคะ แต่ว่า เอฟ ซี มากันเยอะแล้ว นี่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอ่อขนาดแท้และดั้งเดิม เนี่ยค่ะ วันนี้ต้นข้าวจะยังไม่มา ถ้าใครอยู่บ้านอยากจะมาก็สามทุ่มครึ่งนะคะ ค่อยมาก็ได้ เอฟ ซี ก็เยอะอยู่ตอนนี้ เพราะวันนี้เขาไม่ได้เอ่อมีเก้าอี้ไว้ให้ ไม่ได้จัดเตรียมเก้าอี้ให้ก็เลยต่างคนต่างซื้อ นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ก็มีคนมาขาย ใครที่อยู่ว่างๆอยู่ที่บ้านอยู่ชลบุรี ก็มาชมน้องต้นข้าวเนี่ยนะคะสามทุ่มครึ่ง ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเกือบสองทุ่มละ อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็อาบน้ำแต่งตัวมาได้เลยนะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะคะ เอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อเยอะแยะไปหมดเลยของน้องต้นข้าวนะคะ แล้วก็สถานที่ก็ดีค่ะ ที่จอดรถก็ดี จอดสบายคนไม่ได้เยอะแบบจนไม่มีที่จอดรถอย่างนั้นนะคะ ก็สบายๆที่จอดรถ ก็มีที่เยอะค่ะ จอดตรงหน้าศาลนะคะได้ เอ่อน้องต้นข้าวก็จะมา แสดงที่ศาลากลางชลบุรี เอ่อก็งานประเพณีวิ่งควายนะคะ เขาจะมานะคะ ก็อีกประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ถ้าใครอยู่ชลบุรีก็อย่าลืมมานะคะ มาชมน้องต้นข้าวเนี่ยค่ะ ก็จะมียูทูบเบอร์มา ทำคลิปกันเยอะแยะมากมาย นะคะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็มากัน เนี่ยค่ะใครที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็มาได้เลยนะแต่ อากาศค่อนข้างอบอ้าวแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ ที่นี่ฝนไม่ตก ถึงเป็นชลบุรีฝนก็ไม่ได้ตกนะคะ ลองเข้ามาดูนะคะ น้องต้นข้าว ก็ ถึงเอ่อจะลำบากหน่อยแต่ก็ ทุกคนก็ทนได้ นะคะ ทนได้ ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมแวะมานะคะ น้องต้นข้าวเนี่ยค่ะ
แม่เอา โลตัสก็ร้อยนึง ไหนไหน โลตัส เออ กูมาปลาตัวเหรอ เออคนไหน กูเดินมาซื้ออะไร เนี่ยข้ามมาไปเดินเนี่ยประมาณร้อยเมตร โอ้โหไม่ไป แม่ต้นขาวกันแค่ตัว เออ ไม่มีขาวไม่มีหนุนเห็นตามีแต่เรา เราหัวขาว เออ เออ ไม่รู้ว่าอย่างนี้เพราะกลัวฝน เร็วๆเถอะ